สิบ อันดับพระเครื่องของหลวงพ่อกวยที่น่าสะสม
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ
หากจะพูดถึงพระเครื่องของหลวงพ่อกวยนั้น หลวงพ่อกวยได้ปลุกเสกสร้างวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังตกทอดไว้เป็นจำนวนมาก ท่านมุ่งมั่นตั้งใจจัดสร้างอย่างเต็มที่ เพื่อให้ศิษย์มีของขลังของดีไว้บูชา โดยส่วนมากท่านจะแจกให้ลูกศิษย์ฟรีๆ พระเครื่องของท่านนั้นมีมากมายหลากหลายรุ่น แต่วันนี้จะนำพระเครื่องของหลวงพ่อกวยที่น่าสะสมมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ สิบ อันดับพระเครื่องของหลวงพ่อกวยชุดในวัดที่น่าสะสม อันดับสิบ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโร สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เรียกว่าเป็นรูปถ่ายรุ่นสามก็ว่าได้ รูปถ่ายรุ่นนี้มากมายด้วยประสบการณ์ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่น่าเก็บหาน่าสะสม อันดับเก้า เหรียญหลังยันไตรสรณคม สร้างเมื่อ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นเหรียญรูปทรงโล่ เหรียญนี้ลูกศิษย์มากมายต่างก็มีคล้องไว้บูชา เป็นที่นิยมเล่นหาของศิษย์หลวงพ่อกวย อันดับแปด เหรียญรุ่นสามหลังยันหนุมานเชิญธง เหรียญนี้สร้างเมื่อ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นเหรียญทรงโล่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญหลวงพ่อกวยที่ยังไม่มีเกจิท่านใดทำเหมือน เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะของท่าน อันดับเจ็ด รูปหล่อรุ่นสอง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ใต้ฐานมะอะอุ เป็นดวงจิตสุดท้ายก่อนที่หลวงพ่อจะมรณะ รุ่นนี้น่าเก็บน่าสะสม เปรียบเสมือนหลวงพ่อท่านดูแลคุ้มครอง อันดับที่หก เหรียญรุ่นสามหลังหนุมาน เนื้อกะไหล่ทอง ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนื้อกะไหล่ทองสร้างน้อย จำนวนการสร้างเพียง ห้าร้อย เหรียญ ถือว่าหายากและเป็นที่นิยมในบรรดาศิษย์ของหลวงพ่อกวย อันดับที่ห้า รูปถ่ายรุ่นแรก ปีพศสองพันห้าร้อย ด้านหลังจะเป็นปั๊มยันสิงห์ รูปถ่ายรุ่นนี้หลวงพ่อท่านได้อธิษฐานจิตก่อนที่จะทำการถ่ายรูป ท่านพูดไว้ว่ารูปถ่ายของท่านไม่ว่าจะถ่ายกี่ครั้งอัดกี่ครั้งก็ยังขลังเหมือนเดิม อันดับสี่ รูปหล่อรุ่นแรก ปีพศสองพันห้าร้อย หรือรูปหล่อหน้าลิง ซึ่งคำว่ารูปหล่อหน้าลิงนี้เป็นคำพูดของหลวงพ่อกวยเอง เพราะในตอนที่ทำออกมา หลวงพ่อมองว่าพิมพ์นี้ไม่สวย ท่านจึงเรียกว่ารูปหล่อหน้าลิง แต่ปัจจุบันเป็นรูปหล่อที่หายาก และน่าเก็บสะสมยิ่งนัก
อันดับสาม สมเด็จแหวกม่านยุคต้น ปีพศสองพันห้าร้อย และเป็นที่กล่าวขานว่าเป็นแหวกม่านพลิกชีวิต ซึ่งในสมัยก่อนที่หลวงพ่อท่านได้ปลุกเสก ท่านได้ทดลองให้กับศิษย์มากมายได้ใช้เพื่อเปลี่ยนชะตาชีวิตกลับร้ายกลายเป็นดี และสามารถพลิกชีวิตให้เป็นเศรษฐีให้ร่ำรวยได้ เป็นพระเครื่องที่น่าเก็บและน่าสะสมอีกหนึ่งพิมพ์ อันดับสอง สมเด็จปกโพเก้าใบยุคต้น พศสองพันห้าร้อยสิบสาม พระพิมพ์นี้หลวงพ่อท่านตั้งใจปลุกเสกสร้าง เพื่อระลึกถึงพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ใต้ต้นโพ พระพิมพ์นี้เชื่อกันว่ามีเทวดาที่รักษาคุ้มครองอยู่ บรรดาเหล่าลูกศิษย์ทั้งหลายอยากจะมีไว้ครอบครอง และช่วยทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง อันดับหนึ่ง เหรียญรุ่นแรกหรือเหรียญฝาบาท ปี สองพันห้าร้อยสี่ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อกวย ส่วนด้านหลังเป็นพระคาถายันมงกุฎพระพุทธเจ้า เหรียญรุ่นนี้หลวงพ่อตั้งใจปลุกเสกด้วยการนำคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าไว้ด้านหลังของเหรียญเพื่อส่งเสริมและให้เกิดพุทธคุณสูงสุด สำหรับการจัดอันดับข้างต้นนั้น อาจจะไม่ได้เป็นการจัดอันดับแบบตายตัว อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้เนื่องจากสถานที่เวลาและบุคคล และพระเครื่องหลวงพ่อกวยยังมีอีกมากมายหลายพิมพ์
หากท่านใดมีพระเครื่อง หรือต้องการซื้อขายแลกเปลี่ยน ติดต่อได้ที่ช่องทางนี้นะคะ